สวัสดีครับ มารีวิวหูฟังหน่อยนะครับ หูฟังของ Sabbat ตัวนี้เป็นด้านซ้ายมือเป็นของ Sony นะครับ ด้านขวามือเป็นของ Sabbat นะครับ รุ่น E12 Ultra นะครับ คือมันจะต่างรุ่นธรรมดาคือมันชาร์จ wireless ได้นะครับ ตัวชาร์จ wireless เนี่ยครับ คือวางไปแบบไม่มีซิลิโคนนะครับ เป็นตัวเพียวนะครับ ชาร์จได้ของ Sony ก็ชาร์จได้นะครับ แต่ราคาต่างกันนะครับ อันนี้ 8,900 นะครับ อันนี้ 2,500 นะครับ ตัวนี้แถมซิลิโคนมาให้ อันนี้ซื้อซิลิโคนแยกต่างหากนะครับ เปิดมาก็จะเจอกับเจ้าหูฟังนะครับ ต้องเปิดค้างมือจับด้วยเพราะว่ามันจะปิดลงอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าด้านตรงเนี้ยของซิลิโคนอะพอเราเปิดแล้วมันก็จะเด้งปิด แต่ถ้าเกิดไม่ใส่ซิลิโคนอะมันเด้งอ้าได้นะครับ จะใส่ผมห้อยไว้ติดตัว แล้วฟังก็หยิบขึ้นมาฟังได้เลยนะครับ ก็ดีไซน์รูปลักษณ์ออกมาค่อนข้างสวยงามนะผมว่าของ Sabbat นะครับ ก็ฟังก์ชันกดก็กดง่ายไม่เจ็บหูกดนิ่มๆนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย หูฟังจุกหูฟังผมได้ทำการเปลี่ยนนะครับ เป็นของ Spinfit CP145 นะครับ รู 4.5 มิลนะครับ จะให้เสียงค่อนข้างที่จะดีกว่าหูฟังที่มันแถมมาครับจุกหูฟังที่มันแถมมานะครับ ผมก็มีอยู่หลายจุกเหมือนกัน แต่ผมว่าเนี่ยของตัวนี้มันหมุนได้นะครับ หมุนได้360องศาเวลาใส่เข้าไปมันก็จะกระชับนะครับ แล้วการเชื่อมต่อก็เชื่อมต่อง่ายครับ ไม่ยากครับ เปิดบลูทูธปุ๊บมัน connect ติดอัตโนมัติเลย ทั้ง2ตัวครับ เชื่อมต่อง่าย แต่แอปพลิเคชันตัวของ Sabbat ไม่มี แต่ของ Sony มีนะครับ แล้วก็ Sony มี Speak to Chat ก็คือว่าเวลาคุยเสียงจะหยุดการทำงานทันที แล้วเมื่อเราเริ่มคุยเสียงก็จะกลับมาทำงานต่อ เอ้ย เราหยุดคุยเสียงก็จะทำงานต่อนะครับ แต่แบตมันเริ่มเสื่อมแล้ว ผมใช้มาได้ประมาณปีกว่าแล้วของ Sony นะครับ แต่เนี้ย 7-8 ชั่วโมงยาวเลยนะครับ แบตใหม่ ฟังได้7 6 6 7 8 ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็ชาร์จในตัวเคสได้หลายชั่วโมงนะครับ ถ้าชาร์จ เพราะของใหม่ก็แบตยังดีอยู่นะครับ แต่ผมกำลังสั่งแบตเตอรี่ของ Sony แบบไปอยู่ เดี๋ยวรอเปลี่ยน เพราะว่า Sony แบตแพงอยู่เหมือนกัน ผมทำการแกะแล้วนะครับ แกะออกมาแล้ว รอถ่านนะครับ แกะมาทั้ง2ตัวเลยนะครับ มีถ่านอยู่ เสียงโซนี่ให้เพราะกว่า นะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันไม่ได้เกี่ยวกับแต่งเสียงนะครับ เกี่ยวกับพวกการปรับ สมรรถภาพของ หูฟังนะครับ ว่าการได้ยินการลด noise cancelling อะไรเงี้ยครับ Sabbat ก็จะไม่มีแอปพลิเคชันก็จะฟังเพียวๆ เปลี่ยนจุกหูฟังเสียงช่วยได้ครับ เรื่องเสียง แต่ SpinFit 100 ผมไม่เคยใช้นะครับ แต่เห็นว่ารูเสียงมัน 3.5 มิลเองมันจะเล็กกว่า 1 มิล เล็กกว่า 145 นะครับ รูจุกมันรูลมที่ออกนะครับ อันนี้ผมสั่งไซส์ M ไปเป็นสีส้มนะครับ จุกมัน เสียงก็ถือโอเคในระดับราคา 2,000 กว่าบาทนะครับ แบตก็ฟังได้ยาวไปสักปีหนึ่ง 2 ปี นะครับ เสียก็เปลี่ยนแบตได้แบตก็ไม่กี่บาท แกะง่ายครับผม เพราะว่าไม่เหมือนโซนี่โซนี่แกะยาก อันนี้เป็นร่องมาอยู่แล้วโซนี่ต้องงัด แต่ผมว่าแกะไม่เป็นรอยนะครับ ผมใช้อุปกรณ์ในการแกะมือถือครับ แกะอุ้ยหล่น นะครับ เสียบเข้าไปตรงร่องอ่ะก็ดันออกมาได้เลย มันก็จะ แกะออกมาง่าย แล้วเสร็จแล้วเวลาประกอบกับต้องทากาวเลยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่อยู่ กาว ก็ต้องมีกาวของมันด้วยนะครับ ผมได้สั่งซื้อมาเหมือนกัน แต่รอแบตอย่างเดียว ก็มี T8000 กับ T7000 นะครับ ทั้งสองหลอดนี้ต่างกันตรงที่สีนะครับ เป็นสีใส 1 หลอด แล้วก็สีดำ1หลอดนะครับ กาวจะเป็นสีนะครับ เนื้อจะเหมือนซิลิโคนนะครับ หลอด 15 กรัมนะครับ ก็ใช้กันยาวๆเลย เพราะใช้แค่นิดเดียวนะครับ อ๋อ เปลี่ยน เอง ก็ประหยัดกว่าเขาเปลี่ยนนะครับ แต่ใครที่แกะไม่เป็นก็ส่งร้านก็ได้ เดี๋ยวนี้ร้านรับซ่อมมีเยอะครับ สำหรับหูฟัง in-ear นะครับ รูชาร์จเป็น Type C ทั้งคู่นะครับ ชาร์จไวชาร์จเร็วเดี๋ยวนี้ก็เป็น Type C หมดแล้ว รูบุหรี่ไฟฟ้าก็เป็น Type C หมดแต่นี้ เพราะ Type C มันสลับด้านเสียบก็ได้กับด้านหมุนก็ได้ แล้วไฟมันก็จ่ายได้แรงด้วย ตัว Sabbat จะมีสีเยอะมากนะครับลวดลายเล่นเยอะมากแต่ถ้าเป็นของโซนี่จะมีแค่2สีจะมีสีครีมกับสีดำนะครับ ก็มี จุกเป็นจุกโฟม memory นะครับ แม่เหล็กแน่นมากเลยถ้าเป็นของ Sony นะครับ สะบัดไม่หลุดนะครับ ถูกโฟมนะครับ ด้าน L ไว้เขียนไว้ L เลยนะครับ เซ็นเซอร์ตัวจับ หูรูครับว่าเรามีการคุยไหม นี่ก็เป็นรูชาร์จธรรมดานะครับ ก็เริ่มสึกแล้วหูฟังจุกหูฟังผม ใช้มาได้ระยะหนึ่งแล้ว แกะออกมาด้านในก็มีแผงวงจรนะครับ มีฐาน อยู่ด้านล่าง แผงวงจร2ด้านเลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ